สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสไตล์อีกแล้วนะคะ ที่สะใภ้ยูเคเนาะวันนี้สไตล์จะมาพูดถึงเรื่องราวของการที่ได้แต่งงานแล้วมาอยู่ในประเทศอังกฤษนะคะ หรือว่าสำหรับใครที่เป็นนักเรียนแล้วก็มาอยู่ที่นี่นะคะ สิ่งอะไรบ้างนะคะ ที่คุณอาจจะแบบว่ามาพบมาเจอนะคะ ก็คือที่นี่นะคะเขาก็จะชอบดื่มชามากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะพาไปทำชากันด้วยนะคะ ก็จะทำเป็น English tea แบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คนอังกฤษนะคะมีแซนด์วิชนะคะที่เป็นอาหารที่เป็นแบบเป็น lunch เป็นอะไรแบบนี้นะคะ เป็นแบบ snack เป็นอาหารว่างหรืออาหารเที่ยงแบบนี้นะคะ แล้วก็ แซนด์วิชที่พูดถึงเนี่ยเป็นแซนด์วิชที่สุขภาพเพื่อสุขภาพแล้วก็ที่สำคัญนะคะ เป็นแซนด์วิชที่ค่อนข้างที่จะฮิตกันมากๆนะคะ ในประเทศอังกฤษก็คือ cucumber sandwich นั่นเองนะคะ หรือว่าแซนด์วิชแตงกวานั่นเองนะคะ เดี๋ยวตามสตาร์ไปดูกันเลยนะคะว่าทำยังไงนะคะ แล้วสำหรับใครที่แบบว่าอยากรู้เกี่ยวกับประเทศอังกฤษนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะในใต้ช่องคอมเมนต์แบบนี้นะสตาร์ก็จะพยายามหาเรื่องราวต่างๆนะคะ ถ้ามีเรื่องอะไรใหม่ๆสตาร์ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ในสะใภ้ยูเคนะคะ ก็จะเล่าถึงความเป็นอังกฤษนะคะว่าเป็นอยู่ยังไงนะคะ แล้วโดยเฉพาะในชนบทอังกฤษนะคะ เป็นยังไงด้วยนะคะ
และนี่นะคะก่อนอื่นนะคะสตาร์ก็จะพาคุณผู้ชมมาทำชากันก่อนนะคะ มาชง cup of tea ของประเทศอังกฤษกันนะคะ ก็จะมีถุงชานะคะ แล้วก็น้ำร้อนนะคะ อันนี้เป็น ordinary tea นะคะ แล้วก็เติมนมนะคะ ทิ้งเขาไว้ประมาณ 2-3 นาทีนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวสตาร์ก็จะพาคุณผู้ชมไปทำแซนด์วิชแตงกวากันด้วยนะคะ ตามมาดูกันเลยนะคะ ขั้นแรกก็เอาแตงกวาไปล้างก่อนนะคะ แล้วก็หั่นเขาเป็นแว่นบางๆนะคะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เตรียมขนมปังนะคะ พร้อมเนยด้วยนะคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ เราก็ทาเนยบนขนมปังเนาะ แล้วก็เอาแตงกวาวางไว้บนขนมปังที่เราทาเนยเตรียมไว้นั่นเองค่ะ ลักษณะที่ได้นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาขนมปังอีกแผ่นหนึ่งวางไว้ด้านบนนะคะ แล้วก็ตัดขอบออกนะคะ หรือว่าใครจะไม่ตัดขอบออกก็ได้นะคะ แค่นี้เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแซนด์วิชแตงกวาของเราเนาะ แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับชานะคะ หรือว่าเสิร์ฟพร้อมกับกาแฟยามบ่ายก็ได้นะคะ แล้วก็มีอีกแซนด์วิชหนึ่งที่เรียกว่าแฮมแซนด์วิชนะคะ แบบนี้ก็ทานกันบ่อยมากๆนะคะ ในประเทศอังกฤษก็จะมีแฮมแซนด์วิชแล้วก็มีแซนด์วิชอื่นๆอีกด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังสตาร์ทำแล้วสตาร์ก็จะถ่ายวิดีโอมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ ว่ามีแซนด์วิชแบบไหนบ้างนะคะ คนที่นี่ชอบทานแซนด์วิชมากๆค่ะ และนี่ก็เป็นหนึ่งอาหารว่างนะคะสำหรับ ของเมืองผู้ดีนะคะ ถ้าใครมาอยู่ที่นี่แล้วคุณก็อาจจะพบเจออาหารแบบนี้นะคะ ก็นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตของคนที่นี่นะคะ ว่าเขาอยู่กันแบบนี้ทานอาหารกันแบบนี้นะคะ ส่วนถ้าเป็นคนไทยหรือว่าคนเอเชียส่วนมากของเราก็จะทานพวกก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ข้าวนั่นเองนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่เห็นเมนูวันนี้ไปแล้วนะคะ กับการที่อยู่ที่นี่นะคะ ใช้ชีวิตในต่างประเทศนะคะ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้กดติดตามนะคะสตาร์ก็จะเผยแพร่เรื่องราวแล้วก็แบ่งปันเรื่องราวประสบการณ์ที่อยู่ที่นี่มา10 กว่าปีแล้วนั่นเองนะคะ ก็จะเอาเรื่องราวดีๆมาแชร์แบบนี้กับทุกๆคนนะคะ ถ้าใครสนใจอย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ